สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ หนุ่ยไดโนรายงานตัวครับ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ มีมวยให้ชมกันเหมือนเดิม ไปที่ศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีรังสิตนะครับ วันนี้ฝากไว้ 2 คู่นะครับ คู่รองครับ คู่ที่ 3 ครับ ปาตักนินซินบีมวยไทยเจอกับทางด้าน เพชรมนตรีเพชรสุภานันท์นะครับ ต่อกัน 1 ปอนด์ปาตักนิน 124 เพชรมนตรี 125 นะครับ คู่นี้คนละทรงเลยนะปาตักนินเนี่ยฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดี อาวุธจะเยอะกว่านะครับ ความเป็นมวยสูงกว่า ส่วนเพชรมนตรีเป็นมวยเข่าปั้มรัดฟัดตีเหนียวนะครับ ก็เป็นมวยที่ใช้แรงปะทะอาวุธมวยจะน้อยเหลี่ยมตัวเป็นรองนะครับ ก็ต้องลุ้นไปปลายๆแต่เบื้องต้นเนี่ยผมว่าน่าเข้าไปที่เจ้าปาตักนินก่อนนะเป็นรองหน้ารองอ่ะวันเนี้ยผมว่าอาวุธมวยมันหลากหลายกว่ายังไงไปก่อนแน่นะครับ ขยับขยายได้ วันนี้ถ้าไม่ยุบไม่แผ่วก็โอกาสชนะสูงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาวุธมวยความเป็นมวยมันดีกว่า หน้ารองปาตักนินนะครับ ส่วนคู่เอกครับ แก้มือครับ แปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์เจอมังกรเหล็กเปิ้ลนคร 117 ปอนด์นะครับ มังกรเหล็กเคยชนะมาครั้งหนึ่งแบบสนุกก็เอามาเจอกันอีกครั้งนะครับ แปะยิ้มเนี่ยเป็นมวยเข่านะครับ ส่วนมังกรเหล็กก็เป็นมวยเข่าเหมือนกัน ก็น่าจะฟัดกันแหลกอะวันนี้แต่ว่าคู่เนี้ย คือเข่าต่อเข่าเนี่ยยังไงก็ต้องไปตัวใหญ่แหละครับมังกรเหล็กมันใหญ่กว่านะครับ สูงกว่าแทงแหลมแทงชัดนะครับ ไฟที่แล้วก็เบียดกันไปปลายนะ เกมเนี่ย มาจากช่วงปลายยก4นะครับมังกรเหล็กได้ฟัดเข่าได้แทงชัดๆ แทงแหลมๆนะครับผมว่าวันนี้น่าจะม้วนเดิม เพราะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับมันต่างกันรูปร่างนี่แหละนะครับออกไปที่มังกรเหล็กเปิ้ลนคร สองคู่วันนี้จัดไปนะครับปาตักนินซินบีมวยไทยแล้วก็มังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับสำหรับแฟนมวยทุกท่านนะครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีนะครับเข้ากลุ่มรับทีเด็ดจาก 15 เซียนชั้นนำของเมืองไทยนะครับคลิกตรงลิงก์ข้างบนแล้วก็ลิงก์ข้างล่างหรือลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะครับวันนี้ฝากไว้ 2 คู่ครับรวยๆเฮงๆทุกท่านเข้าตัวถูกออกตัวบังทุนลาไปก่อนสวัสดีครับ